มาถ่ายหนังคายอ้อนะครับ มาดูกันว่าดาราเขากินอะไรนะครับ วันนี้พี่ดิวจะกิน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ทุกคน วันนี้จอดริมทาง
ไหนลูกค้า
เรามาเจอไก่ย่าง
ครับผม
สุกยังครับ
ครับผมสองตัวนี้ได้เลยอ่าตั้งให้ตั้งให้
อ๋อ ตัวเท่าไหร่พ่อ
ตัวละร้อยห้าสิบครับผม
ร้อยห้าสิบสวัสดีค่ะ
แหมแฟน
ปลาดุกเหรอครับพ่อ
แฟนคลับพี่เดียวเลยนะเนี่ย
ปลาดุกสี่สิบลูก
โอ้
โหปลาดุกน่ากินมาก
โหปลาดุกสี่สิบบาทตัวใหญ่มาก
ตั้งสี่สิบ
สี่สิบจริงเหรอพ่อ
ครับผ
จ้า
ม
อ่าปลาดุกห้าตัวเอาไปฝากคนในกอง
ปลาดุกห้า
เอาไปฝากพี่โจ แล้วไก่สองตัว โอ้ น่ากินมากทุกคน นี่แหละครับ อาหารดารา วันนี้นะครับก็ถ่ายหนังวันที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม สี่วันนะครับ ทุกคนฝากติดตามภาพยนตร์คายอ้อด้วยนะครับ เอาข้าวเหนียวนี่แม่
จ้า
ทุกคนวันนี้มีหมกด้วย
นี่หมกไม้ครับผม
มีหมกหน่อไม้ค่ะ
ไม้ก็มี
หมกหน่อไม้ก็มี มีตับด้วยเบียร์กินไหมเบียร์เอาอะไร
ไส
มีตับมีหมูมีไส้
เรียปลาดุก
โอเคปลาดุก
ไส้ไก่ด้วยวันนี้แม่
ปลาดุกตัวใหญ่มาก เปิดร้านแต่กี่โมงครับ
เปิด มาถึงนี่ตีห้าจ้าแล้วแม่
อันนั้นคือเขาขายอะไร
อ่าก๋วยเตี๋ยวปลา
เฮ้ยมีก๋วยเตี๋ยวด้วยนะพี่เอาไหมอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวปลามียำปลามีขาไข่น้ำแดงมีปลา
ก๋วยเตี๋ยว ตอนนี้นะครับพี่ดิวก็ได้ไก่แล้วนะครับ แม่เอามาเลย ค่าเสียหายครับแม่
ห้าร้อยแปดสิบค่ะ
โห ทั้งหมดนี้ห้าร้อยแปดสิบหรอแม่
ขอบคุณครับ
ขายถูกแต่ภาพ
ของ
ห้าร้อยแปดสิบ กระเป๋าตังค์
<laughs>
อ่ะแม่ให้สองพันนะ
อุ้ย
โอเคขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะ
ับขอบคุณครับ
ขอให้รวยๆนะคะ
ครับขอคำอวยพรหน่อยพ่อ
ค่ะ
ปังๆนะพ่อ
ขอให้ขอให้
โชค
support
รวยๆ
ดี
ครับหมันหมานหมันหมานซกโซกหมันหมาน
ปังๆค่ะ
วันนี้นะครับทุกคน เขาบอกว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้องวันนี้ถึงกอง ถ่ายคายอ้อแล้วครับ วันนี้ location แบบหลอนมากทุกคนดูดิ location แบบอันนี้ต้นแบบเหมือนต้นไทรเนาะ
น่าจะต้นต้นไทรหรือเปล่าพ่อไม่แน่ใจ
อ๋อถ้าเจอพี่ดิวอยู่กลางป่าทุกคนจะทำอะไรกับพี่ดิว <laughs> มาพี่ผับ นี่ครับเวลาเขานัดกองนะครับ เวลาเขานัดกองเขาก็จะนัดตอนวันนี้พี่โดนนัดเช้าก็คือแปดโมงครึ่งนะครับ วันนี้กองถ่ายคายอ้อนะครับทุกคน โอ้ยคนเยอะ สวัสดีครับ คนรถเยอะมากนะครับ ไปไปโซนไหน
ทางนี้ก็ได้พ่อเข้าได้ทั้งสอง
โซนนี้ วันนี้เรามีกับข้าวมาสมทบที่กองด้วย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ดิว
กินข้าวยัง
เรียบร้อยแล้วครับ
อ่า
เลยครับ
โอเค
อ่าวันนี้พี่อะไรนะอลิสาไม่มาเหรอ
ไม่มา
ไม่ได้เจอกันทำงานครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่เป้าสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าพี่ดิวจ๋า
สวัสดีครับ
พี่ดิวพี่ดิวอยู่ห้องนี้
กินข้าว
กินข้าวด้านหลังพี่เดี๋ยวหนูพาไปสบาย
อ๋อวันนี้เขาเปลี่ยน
ใช่
เปลี่ยนครัวเหรอครับ
เราเราถ่ายมุมนี้ค่ะ
ครับ
เราถ่ายมุมนี้
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ได้ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปด้านหลังค่ะพี่ดิวไปได้เลยค่ะพี่ดิวมาหนูช่วยแบก
อ่า เดี๋ยวมันมัน
อย่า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 ให้พี่ดิวห่างตัวมึงเดี๋ยวเดือดร้อน
ทำไม
กระเป๋าเงินล้านมันอันตรายมากทางนี้ค่ะ
โอ้วันนี้ฉากใหญ่อะ
ฉากใหญ่อลังการวังเวอร์ค่ะสี่สวัสดีค่ะ
ครับ
จะซับซ้อนนิดนึงนะ
ซ้ำซ้อน
ที่จะพา
ซับซ้อน
ไม่เรียนรู้พื้นที่
อุ้ย
location หลอนมากทุกคน ระวังตกนะโลก
ลึกลับมาก
location ลึกลับมากสวัสดีครับ เมื่อผู้บริหารมาถ่ายหนังทุกคน อ๋อ ห้องครัวอยู่ตรงนี้สวัสดีครับ
หมีค่ะขอบคุณมากมาทางนี้อีเขาถ่ายไลฟ์สดอยู่
สวัสดีครับ
พี่ใหม่เอาปลาดุกปลาดิวซื้อปลาดุกมาฝากค่ะริมทางตัวใหญ่มากเลยปลาดุกย่าง
เดี๋ยวให้เขาแกะ
เอาฮะเดี๋ยวเอาแกะแกะมาให้พี่ใหม่ แกะปลาดุกอ่าเมื่อกี้นะครับสวัสดีครับไหนเมื่อกี้
หนูไปดูไปทางนู้นแล้วพ่อข้างในนู้น
ฮะ
ข้างในนู้น
อ๋อไปเอามาเลยครับไปเอามาเลยนี่ครับทุกคนพี่ใหม่ภูมิกับ
พี่กันพี่ใหม่
ภูมิกับบุพเพสันนิวาสปังปัง
เดี๋ยวนะ อันนี้ของพี่กับพี่กัน
แต่นี่ดีจริงๆเดี๋ยวพี่เดินอนอัวก่อนใช่ครับแกะเลยสวัสดีครับ
อันนี้ไว้ก่อน
อันนี้ปลาดุกกับไก่ใช่ไหม
อันนี้ไก่ปลาดุกอยู่ในนู้นหมดเลยพ่อ
นี่ปลาดุกแกะไปให้พี่ใหม่ครับ
อันนี้เก๋เขาว่าจะมาสิ
ให้พี่ใหม่เลย อันนี้ให้พี่ใหม่ครับข้าวเหนียวแค่ข้าวเหนียวนะอ่าพี่ใหม่ผมกับของเราครับพี่เขาจะได้บีบแบบ อันนี้เป็นน้ำของนักแสดงนะครับทุกคน
วันนี้มาในซีนอะไรคะเนี่ยวันนี้เต็มยศเลย
จ้า
ปกติในฉากไม่ใช่หุ่นอย่างนี้นะ
ในฉากไม่ใช่ ทุกคน
วันนี้เต็มเลยนะ
ต้องรอดูคายออนะครับ เดี๋ยวพี่ดิวทานข้าวก่อนนะครับ ตอนนี้ก็
นี่แหละข้าวจ้ะ
ได้ครับพี่ปักเป้าผู้จัดการคนสวยครับ
ขอบคุณค่ะต้องเอียงตัวนิด
แน่น คิวแน่นเลยนะสี่วันเนี้ย
แน่น
เช้าเย็นเช้าเย็น
มันสนุก
ดิวไปนับอ่ะสิบหกซีนอ่ะของดิวอ่ะ
ใช่แล้ว
ช่ำช่ำ
ช่ำช่
สู้ครับ
ำสู้ตาย
โอ้โหไปกินข้าวเบียร์
มาโลให้พี่เองก็หน่อยอ่าแบ่งกัน
ไปกันไปเป็นมือต่าง
จ้า ไปย่างลูก อ่ะหนูเอาน่อง
ไก่ได้เลยไข่
วันนี้พี่ดิวซื้อไก่ย่างมาให้น้องอุ๋งอิง พี่หลากินได้บ่ กินไก่เนาะ
ก็ยังเล่าเลย
ไก่ย่างทุกคน
ยังเล่าเลย
ไก่ย่างริมทาง อยู่ที่กองถ่ายนะครับ วันวันนี้ถ่ายทั้งวันทั้งคืน
ไม่แล้วพี่ยักษ์
กันทั้งวันเลยเหรอ
ใช่ทั้งทั้งวันทั้งคืนเลยนะ ฝากเพลงอัน
หากคนเจ้าสู่ต้องอยู่ให้เป็นได้ค่ะ
เออมันนี่ปล่อยเพลงอย่างพี่หลา
หากคนเจ้าสู่ต้องอยู่ให้เป็นปกติปกติหนูไม่ได้เจ้าสู่เด้
นูร้องบอก
ไม่ค่ะ
พี่ก้อย พี่ก้อยชาลินีเป็นคนร้อง
ย่ามาแล้ว
นี่ครับน้องก้อยชาลินีนะครับหากคนเจ้าสู้ต้องอยู่ให้เป็น สวัสดีครับแม่ วันนี้กินข้าวเศร้าครับ แม่สุภาพก็มาถึงแล้วทุกคน นี่แม่บาโจ
หลานสาว โคตรโพบัก
ดีครับลูก
บักโมบักแตงหากคนเจ้าสู้ต้องอยู่ให้เป็นได้แม่มือนี่ ครับ
เน็ตเน็ตเน็ต
อ๋อ แม่เบิ่งในโทรศัพท์
คิดหอดหลานสาวละเด้
อืม
อย่าหัวตะไคร้แน่มือนี่อุตส่าห์มาเด้นี่ จะมาหอยเงาป่าแล้วนะ
ครับแม่
เอฟซีข่อยเด้นี่
คุณยายกินอะไรมามาก
เอฟซีมาแม่
แฟนคลับ
มื่อนี้เสื้อนไก่ย่างมาฝากน้องอุ๋งอิงครับมันทีมงานคายอ้อครับพี่น้อง
วันนี้กินไก่ด้วย
ฝากภาพยนตร์คายอ้อ ยี่สิบแปด สิงหานี้ด้วยนะครับทุกคน มาดูกันเยอะๆนะ มาเบิ่งกันหลายๆครับ
ดาราไหม
แล้วหนังสนุกมากทุกคน อยากจะบอกว่าคายอ้อเป็นหนังที่ทุกคนจะไม่เคยได้ได้ดูหนังแบบนี้ บอกได้เลยว่า ต้องมานะครับ ยี่สิบแปด สิงหา
มีแต่สุบสุบสุบตา
นี่จะสุบตามาแม่
เออ
น่ากินของครับ
เอาเลยจ้า ไปกินอยู่กินแล้วก็ติ